สวัสดีจากประเทศสิงคโปร์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ย่าน ใจกลางเมืองประเทศสิงคโปร์นะครับ ย่าน CBD เป็นศูนย์กลางที่ มีตึกสำนักงานเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ผมมาเจอ สตรีทฟู้ดนะ ที่ประเทศสิงคโปร์ คือ ถ้าเกิดว่า เราเคยศึกษาเกี่ยวกับประเทศสิงคโปร์เราจะรู้ว่าสิงคโปร์แทบจะไม่มีสตรีทฟู้ดข้างถนนเลยนะ เพราะว่า รัฐบาลมองว่าอาจจะทำให้บ้านเมืองดูไม่เรียบร้อย ดูสกปรกต่างๆเนาะ แต่ว่าที่นี่เขาก็ปิดถนนกันฝั่งหนึ่งแล้วก็ ขายกันแบบ เป็นสตรีทฟู้ดนะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบกุ้งย่างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ มีหลายราคานะ แล้วก็มี ที่นั่งแบบ ตรงนี้ด้วยนะ ชิลมาก ส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเราจะกินอาหารแบบ ร้านอาหารอย่างเงี้ยที่สิงคโปร์ส่วนใหญ่เราจะต้อง เข้าไปใน food court food center อะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เพื่อที่จะซื้ออาหาร แต่ว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบเฉพาะจุดละมั้งที่แบบ รัฐบาลเขาอนุญาตให้แบบ ทำได้อะไรเงี้ย ตรงนี้เขาจะเรียกว่า Lau Pa Sat นะ LAUPASAT อ่านว่า Lau Pa Sat เป็นหมูสะเต๊ะนะเพื่อนๆ คนเยอะมาก มีหลายร้านเลยนะ เขาก็จะย่างแบบหมูสะเต๊ะแล้วก็เป็นกุ้งไม้ละ1ตัวนะครับเพื่อนๆ นี่ โอ้ อยู่ตรงย่านใจกลางเมืองสิงคโปร์เลยนะ คือถ้ามองไปด้านบนก็คือแบบเป็น ตึกระฟ้าเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆ เขาน่าจะแบบอนุญาตแค่ตรงนี้เนาะ เพราะว่า จากการที่ผมเดินดูรอบๆก่อนที่จะอัดคลิปวิดีโอนี้ เหมือนว่ามันจะมีแค่ตรงเนี้ย ถนนอันนี้นะครับเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ ที่ผมเห็นนะจะเป็นแบบนักท่องเที่ยวชาวฝรั่ง นะครับ ที่มาทานกันคนเกาหลีคนจีนอะไรเงี้ย ก็จะแบบมานั่งทานกัน feel อารมณ์เหมือนคนไทยเลยเพื่อนๆเหมือนที่ประเทศไทยเลย นี่เดี๋ยวให้ดูนะ นี่เขาย่างกันสดๆเลยเพื่อนๆนี่กุ้ง ส่วนราคานี่ผมไม่แน่ใจนะครับว่าจะราคาเท่าไหร่ เหมือนที่ประเทศไทยเลยนะเพื่อนๆตรงนี้บรรยากาศ นี่ตึกสูงเต็มไปหมดเลย ส่วนข้างบนตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์อาหารนะครับเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะ ลองดูนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สถานที่อันนี้เอาไว้นะครับเผื่อใครเดินทางมาเที่ยวประเทศสิงคโปร์ก็จะได้ เอาไว้ดูเป็นการตัดสินใจนะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับ